ครับก็กราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาชมการจ้ำสายไฟที่กล่องแยกนะครับ ซึ่งในการกำหนดสาย มก. 2531 ก็กำหนดสายสีน้ำเงินนี่เป็นสายนิวตันสายสีเขียวเป็นสายดิน สายน้ำตาลเป็นสายลายนะครับ ตามมก.ที่เขากำหนดมาให้นะครับ นี่นะครับสายเส้นเล็กๆนี่ก็จะเป็นสายไปยังหลอดนะครับ ซึ่งผมจะใช้สาย 1.5 square มิลนะครับ สายไปยังหลอด ส่วนสาย main ผมจะใช้สาย 4 square มิลนะครับ นี่ครับหลอดฝั่งนี้ สายสีฟ้าผมจะจ้ำใส่กันเลยนะครับ สายไฟจะจ้ำที่จุดเดียว ส่วนสายไฟสายสีน้ำตาล ก็จะยังไปยังสวิตช์ไฟด้านล่างนะครับ ไปตรงปลั๊กสวิตช์นี่นะครับ ส่วนนี้ก็จ้ำรวมได้เลยครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่ของสายไฟนะครับ สายนิวตันสายสวิตช์ก็จะหยั่งลงมาเส้นเดียวนะครับ ที่ปลั๊กด้านล่างนี่ครับในการเก็บสายก็พันให้เรียบร้อยนะครับ พันเทปดำให้เรียบร้อย แล้วก็จากนั้นก็ปิดกล่องให้เสร็จนี่ครับเรียบร้อย